นี่ครับผมพี่น้องเอ้ยกับเขาครับผม ต้มปลาเนื้ออ่อนครับผม ส้มตำ แกงขี้เหล็ก หุงเข่าครับผมอยู่ทุ่งนากับหนูปิ้งครับผม ทุ่งนาบ้านเฮาครับผมพี่น้องบรรยากาศครับผมมาเด้อครับผม สวนเกษตรครับผม ครับผมพี่น้องมื้อนี้มาใส่ปุ๋ยอยู่ทุ่งนาครับผมหุงเข่า กินเที่ยงกันครับผมเข่า ไฟกันติดแล้วครับ ใส่ปุ๋ยคอกครับผมย้ายไปเรียบร้อยครับผมกระสอบขาวๆอะไรครับ กระสอบขาวๆครับ โอ้ได้เมนูอะไรดีเนาะพี่น้องโอ้ หนูกับนกครับผม เดี๋ยวมื้อนี้อันนี้ปลาครับนกเอาไว้ก่อน หนูกับนก ปลาเนื้ออ่อนครับ เดี๋ยวเอาไป ฝากพอนะครับผมสิไปเฮ็ดห่อหมกครับผม ให้เราต้ม เถียงหน้าเฮากะเฮ็ดห่อหมก ห่อหมกปลาเสื่อม เฮ็ดแนวใส่สวยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บผักก่อนครับ โอ้ยครับ โอ้ หนัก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 พี่น้อง โอ้ มื้อนี้ไคแน่ครับผมลมเย็นครับ เอ้า ปลาเสื่อม
ก็เสื่อมไป
ปลาคอ ใหญ่นี่สูบปลาสะ
สูบปลา
สูบน้อยออก
อะไรบ่
ก็สูบแต่พ่อแบ่งกันกิน
ได้ดอก
หน้าเป็นออก
โอ้หน้าคนนะ
ได้ไงนะ
สายใหญ่หน้าที่เขารักย่ำคืนครับ
เพื่อหนักละ
โอ้คนเท่านั้นแหละเท่าได้ดอกบุ้ง
ไม่เห็นงัวไม่เห็นงัวใส่
เกมชูรส
อยู่ไหน
สวน
อยู่ในสวน
เออ
สวนไผ่
ต้นมะกอก
แล้วก็
เขาไม่ได้ออกนะ
เข้าไปข้างในนะ
เขาพังแล้ววะเขาพังแล้วงัวสิบอก
ถือกินนี่หรอกเหม็นมากไหม
งัวนะวะ
บอนี่อยู่สระนี่
ก็บอกก่อนเบียร์งัว
บอกโอ้คือเบียร์งัวเดี๋ยวเก็บอันนี้ไป อันนี้ก่อนปลาเสื่อมไหม
ว่ากับตาตีกลางลางอยู่ปศุสัตว์ก็มาตรวจ
โอ้แสดงว่าพวกไซยูเรียไป หาไอ้นี่ไปแกงปลาก่อนครับผม ผัก ข้าวแกงแบบอะไรเป็นแกงแบบลาวๆนะครับเนาะ แกงแบบลาวๆเดี๋ยวบ่าวน้องจะให้ครับผมอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ต้มกินห่อนๆวะบ่ต้มบ่ ไปอีตู แกงแบบลาวๆเฮาก็ใส่ผักนี่แหละครับผม ว่าสิใส่ใบกะเพราดีครับ ปิ้งหนูไหวมันใหม่แล้ววะ ฮะ แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง เอาบ่ครับพี่น้อง เราบอกว่าเอาแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงบ่ครับ อย่าปฏิเสธนะครับเนาะ เอาเลยครับ พ่อได้กินบ่ล่ะ
ลายอยู่
หลายอยู่
เก็บต้นนั่นล่ะเก็บอยู่สวนนั่นล่ะ
เก็บต้นนั่นนะเอาทัพพีมาเบิ่ง ตักให้
น่าก็ไป
มาครับไม่ออกโอ้แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงครับผม โอ้ โหโหโห ไข่เต็มเลยครับ นี่ได้มีน้ำแข็งแซ่บ่นี่
อืม
ปลาคอใหญ่ใกล้เลยนี่ สองตัว ทำแข็ง
ใต้จริง
โบ ยามันใต้กันแล้ว แกงขี้เหล็กกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไป กินให้เบิ่งญี่ปุ่นครับผมมื้อนี้เราห่อกระต้มจะไปขาย ตลาดเขียวมื้ออื่นครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้ว่าไงนี่ ทำไมได้ยินเสียงโห่เสียงอะไรกัน ได้ไหมพี่น้อย
ไม่ได้แล้ว
ทำไมไม่ได้ ผมหวานเมื่อกี้ยังได้ยังเยอะนี่
หวานห้วยนะ
นี่ห้วยนี้นี่ปลาเสื่อมนี่ นี่เห็นบ่นี่
หมดไป
นี่ เอา หวานเมื่อกี้เอง
หวานสะเลย
จะด้วย จะอันนี้
นี่ประมาณข้างหลัง
หวานสะเลย ทำอะไรกิน
เดี๋ยวไปต้มปลาก่อนพี่น้อย
ทำปลากัน
ปลาเสื่อม อันนี้
แกงขี้เหล็ก
ได้ไหมได้กี่ตัว
มันได้ไปเชื่อมตัวเดียว
ฮะปลาเสื่อมตัวเดียว ปลาเชื่อม โอ้มีผักน้ำครับผม โอเคไป ยัง
กลับบ้านเลยไปขึ้นมะพร้าวกัน
ยอดมะขามอ่อนพี่น้อง แกงอึ่งซะบ่ แกงอึ่งโอ้ยมือวันก่อนอยู่ไหน โอ้บันดาลครับผมพ้นแห้งหาจับอึ่ง โอ้ นี่ครับผม อยู่สังขาเขาว่าตกอย่างแห้ง โอ้ ย้ายไปครับผม ชึบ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  แต่อันนี้มันเป็นม่วงๆอย่างไรมันก็ออกสีม่วงๆครับผมแต่มันยาวเลย เนี่ย เป็นหน่วยยาว อุ้ยหนูใหม่แล้ววะ หนูใหม่แล้วมั้งนี่ ใหม่อีหลี นี่ครับผมปลาเสื่อม นี่แกงขี้เหล็กไข่เอ้า ลอยมา แกงขี้เหล็กไข่นะครับพี่น้องครับผมแสบๆด้วยกันครับ นี่ เดี๋ยวหลังปลาเสื่อมกันครับผม ครับผมอยู่ตรงไฮตรงหน้าครับพี่น้อง ปลาเสื่อมครับผมหรือว่าปลาเนื้ออ่อนข้าวกระเทียมอันนี้แหละครับผม ใบกะเพราบักขามเปียกครับผมโอ้ย ขามอ่อนนี่ เอาใส่ในหม้อครับ เดี๋ยวรอหนูสุกครับผมพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศครับผมอยู่ทุ่งนามันสบายใจดีดีครับผมมันเย็นไม่ต้องไปวุ่นวายกับไผครับผม อยู่แบบอิสระ ตอนนี้เขาก็ ต้นไม้เขาก็เริ่มใหญ่ เริ่มสวยงามแล้วครับ เหลืองอุ้ยห่วย เขาครับผมขาวขาว ของเขาครับผม จากสุกปนอครับพี่น้องเอ้ย เขาเดี๋ยวลองชิมกัน ปุ๊บปุ๊บอู้สุกตัวระดับฝีมือขั้นเทพสิครับผม
ไม่ได้ใส่เกลือ
เทเลย ช่วงนี้เป็นช่วง หยุดครับผม ปิดเทอมของนักเรียนครับผม เมษาพฤษภาครับ ผมก็มาอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่า เดี๋ยวเก็บไปนี่ใส่กันครับพี่น้อง ขามเปียกเอาโอ้ยว่าพิษไปเรื่อยเลยครับผมขามเปียก สมขามอ่อน ใส่เลย อึบอึบ ปลาเนื้ออ่อนเท่ากับ นี่ครับผมเครื่องแกงเขาก็ใส่ลงไปเลยเพราะว่า ปลาเนื้ออ่อน เราต้องปรุงไปเลยครับผมมีหลายสูตรครับผมหลากหลายสูตรในการเฮ็ด แต่เมื่อเครื่องเขา เดือดขึ้นกัน นี่ครับผมใส่หอดลูกโดดมาเจ็บขาครับผม อันตรายต้องพาเขาโรงพยาบาลครับ โอ้ยบแมนตัวคนละเรื่องครับผมบุกพริกครับพี่น้อง พริกอ่อน สุขได้เล่าจะอยู่เท่าอยู่ทุ่งนา นาเฮาครับผมพี่น้อง บ่มีหยังมวนสันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาดอกครับ แบบเปรียวๆเลยปุ๊บปุ๊บ นี่ครับผม หนูสุกแล้วก็จัดการเลย โอ้ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยครับ นี่ให้ผงปรุงรสด้วย นั่นละ เขย่าขวดครับผม น้ำปลาร้า ยิ่งรักยิ่งรวย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายหัวล้านครับผมหมอยลนพร้อม
เดี๋ยวยัง
โอ้โห นี่ครับผม
เพีย
ไอ้
ในถุง
อะไรนะ
เพียมันเหม็น
เพียนะ โอเคครับ หนูโอ้หนูไฟ โอเค เกือบแล้วครับผม ปิ้งหนูนี่กันนะครับผม ครับผมพี่น้องโอ้ยทางประธานทักทายกันแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย ทักทายกันแน่กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปหาใส่ปุ๋ยใส่ยังกันครับผม ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องบ่าวน้องวัชกรสร้อยจิตรครับผมเจ้าของสวนเกษตร พอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม มาใส่ปุ๋ยใส่ยังกะ พักผ่อนกินข้าวกินน้ำกันครับผมกำลังย่างหนูแล้วก็ หุงข้าวกินอยู่หน้าต้มปลาเนื้ออ่อนครับผมปลาเสื่อมครับพี่น้องกินด้วยกันนะครับเด้อเดี๋ยวครับผมเอากลับไปจัดการกันเลยครับผม แต่ละขั้นตอน ครับผมตรงไหนตรงหน้าแซ่บๆครับผม โอ้ครับผมตำส้มครับตำส้มบักฮุงครับผมพี่น้อง กินข้าวเที่ยงข้าวเว้นครับ หนูวันศุกร์ครับผม ครับผมชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับผม เฮ็ดไปสั้นตายครับผมสร้างไว้ครับผม มาอยู่ตรงไฮตรงหน้าเฮ้านี่แหละครับบรรยากาศความสุขไร้ขีดจำกัด เถียงนาครับผม เดี๋ยว ว่าว่างๆว่าสิลงไป ลองตั้งเสาบ้างครับผม นี่เสา สิลองตั้งเสาแล้วก็ สิจัดการครับผม เฮ็ด ศาลากลางน้ำครับผม ครับผม ตัวนี้เขาก็ ต้มปลากินข้าวส้มตำครับผมแม่ออกกำลังเฮ็ดส้มตำอยู่ครับ <laughs> บรรยากาศบ้านเฮาครับผมทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา แบบ ธรรมชาติครับผม ข้าวก็สุกแล้ว เหลือแต่อีหนูนี่แหละครับผม หนูเสร็จแล้วก็แกงปลา นี่ ย้อนหนูสุกแล้วต้มปลาต่อไปนะครับผมเมนูต่อไปครับพี่น้อง ครับเอาช่วยชิมทีเดียวเนาะครับเนาะ โอ้ เดือดแล้วครับ น้ำเหลืองคือหวยแล้วครับพี่น้อง ชิมมันก่อนครับพี่น้อง ได้การครับผม ปลาพี่น้อง น้ำปลาลงไปโอเคเลย เอาปลาเสื่อมลงเลยครับโอ้โห พอเดือดแล้วครับผมพี่น้องโอ้ ลอยนิดนึงครับผม เกิดชมบรรยากาศครับผม หนาแรงๆรอฝน รอฝนรอฝน ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาครับผมจะได้กระมวลคือเก่าครับ เปื่อยแล้วครับพี่น้อง ใบกะเพราลงไปครับผม หอม ออกเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง แกงปลาเนื้ออ่อน ทับพี เอาข้าวไป โอ้โห หอม ตอนนี้ไง ข้าวสวยด้วยกันนะครับผม ประมาณ เกือบบ่ายแล้วครับ เที่ยง หนูครับ ปลานี่อ่อนครับ ด้วยกันครับผมอ่อนๆ แกงขี้เหล็กครับผมแม่แต๋ว เอาปลาเสื่อมไปให้เรากับปลาคอครับผมเราก็ให้มานี่ ส้มตำไม่ออกครับ แซ่บๆนะครับ ทะลุทะลวงเลยครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจิ้มขานูอ่างกันตอนครับพี่น้อง ครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมมากินข้าวในกันครับผมบ่าวน้องครับผม ปลาเสื่อมครับผม แซ่บๆนะกันสวยๆ พี่น้องมาด้วยกันครับผมพี่น้อง ยกสวยมากไม่ออกให้หรอวะ มาครับผมมาแซ่บด้วยกันครับพี่น้องทุกท่านครับ ไปเด้อพี่น้องพอกันคลิปต่อไปครับผม แซ่บๆครับผมกับ การกินอยู่อีสานบ้านเฮา ของคนสวนครับผมเฮ็ดให้สวนครับผมกับบ่าวน้องมื้อนี้ก็ขอลาและสวัสดีแล้วครับพี่น้อง ฝากผลงาน ฝากติชมรายการใดนะครับพี่น้องสวัสดีครับ เจอลูกโดด ทาน นี่ครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องเอาป้อนคำหนึ่งครับ